เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนุกนิกเดอะสตาร์สามฝากขังที่เรือนจำสระแก้วแล้วหลังญาตินำหลักทรัพย์หนึ่งล้านห้าแสนบาทขอประกันตัวไม่ทันส่วนขั้นตอนการดำเนินคดียังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบพยานเพิ่มอีกสองปาก รัฐมนตรีพลังงานเตรียมศึกษาการยกเลิกจดทะเบียนรถยนต์ที่ใช้แก๊ส แอล พี จี ในอนาคตหลังเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากคาดป้องกันปัญหาการลักลอบนำก๊าซ แอล พี จี ไปใช้ผิดประเภทและลักลอบส่งออกได้ หญิงชราเมืองกาญจนบุรีโชคร้ายก้าวเท้าพลาดขณะลงจากโบกี้รถไฟเสียหลักพลัดตกกลางรางถูกทับดับสยอง ตะลึงกรุวัดอัมพวันอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีแตกชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ดขณะที่พระเลขาเจ้าอาวาสเผยเจอไหโบราณฝังอยู่รอบเจดีย์เก่าภายในไหพบพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบอายุกว่า สี่ร้อย ปีพร้อมให้ผู้ศรัทธาบูชาเพื่อนำปัจจัยมาบูรณะวัดต่อไป
เมื่อวานนี้ที่เราพูดถึงเรื่องการไฟฟ้านครหลวงจำได้ใช่ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ครับ
ให้บริการล้างแอร์ประชาชนในจังหวัดกรุงเทพมหานครนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการ
ใช่ ถูกต้อง
สองหมื่น เครื่อง
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์เครื่องสามร้อยแ
ใช่ไหม
ครับ
ล้วปรากฏมันมีทางการไฟฟ้าเขาแจ้งเรามานะ
ว่า
มันมีพวกที่ เป็นคนล้างแอร์
อืม
แล้วเอาป้ายไปติดตามสถานที่ต่างๆรับล้างแอร์โดยการไฟฟ้า
อ๋อ แอบอ้าง
แอบอ้าง
เออ
อ้าว
แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของร้านเจ็ดตัวแปดตัวอะไรก็ว่าไป
อ้าว
ครับ
อย่างเช่นบอกว่ารับล้างแอร์โดยการไฟฟ้า
อืม
การไฟฟ้าให้บริการประชาชนเนื่องจากหน้าร้อนเนี่ยเรามีบริการประชาชนในการล้างแอร์
เออ แล้วคิดค่าบริการเท่าไหร่รู้ไหม
มันก็คิดค่าบริการล้างใหญ่ประมาณ สองถึงสามร้อย
เออ
พอๆกัน แต่มันไม่ใช่ของการไฟฟ้านครหลวง
อ๋อ อ๋อ เออฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เนียบหรือมันอาจจะอะไรก็ไม่ทราบใช่ไหม
มันอาจจะตุกติกไง
ใช่ เพราะการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยช่างเขาจะชำนาญ
เออ
เออ
อืม
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญไฟฟ้าเนี่ยไปคุมด้วย
อ
ครับ
ฉะนั้นคนที่จะล้างแอร์กับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะฮะเครื่องละสามร้อยเนี่ยนะฮะ
ืม อืม
ต้องติดต่อผ่านหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เท่านั้น
ครับ
อืม
เออ
หมายเลขเจ็ดตัวอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่เลยนะ
ไม่มีไม่มี
ครับ พวกนี้น่ากลัวนะ บางทีเนี่ย ให้ราคาล้างแอร์ถูก สองสามร้อย แต่ว่าพอไปล้างจริงปุ๊บ อ่า อันนี้น้ำยาแอร์หมดต้องเติมเท่านั้นเท่านี้
อ่าไปคิดเพิ่มเอา
ไปคิดเพิ่มทีหลัง
แล้วพอมาแล้วเนี่ยก็ต้องให้เขาทำใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออ
สุดท้าย โอ้โห หมดเยอะฮะ
ใช่ต้องแจ้งผ่านหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เท่านั้นนะครับ
ครับ
เอ็ม อี เอ Call Center
ครับครับอ่า
แบบนี้ก็มี
อ่ะมีบรรยากาศวาเลนไทน์หน่อยนะฮะ
วาเลนไทน์ใช่ไหมฮะมีอะไรฮะ
ครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็คือหลายคนก็เป็นห่วงในเรื่องของบรรดาโรงแรมม่านรูดอะไรต่างๆอ่ะกลัวเด็กจะไปกระทำการไม่เหมาะสมล่าสุดก็ทางตำรวจขอความร่วมมือบรรดาผู้ประกอบการ โรงแรมต่างๆนะฮะงดให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเข้าไปใช้บริการนะครับ
อืม
แล้วก็ มีงานกิจกรรมนะฮะที่หลายๆจังหวัดเนี่ยเขาก็มีสีสันกัน
ใช่
นะฮะ
โดยเฉพาะที่
ขอนแก่น
ขอนแก่นฮะนี่ขอนแก่น Love Music Festival
เออ ครับ ใช่
นะครับปีนี้เขาจัดขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะฮะ
ครับ
ที่ขอนแก่นเนี่ยจัดเนี่ยฮะ
อืม
งานวันวาเลนไทน์นะฮะใช้ชื่อ งานว่าขอนแก่น Love Music Festival นะภายใต้แนวคิดฮักถึงแก่นแดนดนตรีรัก สองพันสิบสาม สิบศิลปินกับร้อยเพลงรักสิบชั่วโมง
อืม
non-stop เลยนะฮะตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสองนี่มีใครบ้างอินบูโดกันสมาร์ทนี่เห็นไหม เอ เอฟ หนึ่ง ดี เจ เอ็กกี้ แล้วก็ดีเจต้นหอมนะครับมีเมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วนะฮะ
ครับ
Room สามสิบเก้า ด้วยสครับด้วยนะครับสุเมธองอาจด้วยไปกันนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นบรรเลงไปถึงตีสองเลยนะครับแล้วก็ในงานก็จะแบ่งเป็นเป็นช่วงๆช่วงอุ่นรักกับครอบครัวช่วงเหงาใจช่วงรักแรกพบรักแอบรักช่วงหัวหัวใจบานฉ่ำสมหวังช่วงอกหักรักคุดและก็ช่วงเริ่มรักใหม่นะฮะ นี่ก็จะแบ่งเป็นธีมงานนะฮะบรรเลงเพลงไปแล้วก็จะมีลานกิจกรรมนะฮะลานรับฮักลานพบฮัก ลานอิ่มฮักลานม่วนฮัก แล้วก็มีของที่ระลึกเป็นของทำมือเป็นโปสการ์ดเป็นตู้ถ่ายสติ๊กเกอร์นะฮะจัดไว้เต็มพิกัดนะครับที่สวนประตูเมืองตรงข้ามศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น
อืม
พรุ่งนี้สี่โมงเย็นไปนะฮะไปที่นี่นะครับซึ่งก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นว่าเอ๊ะไปจัดทำไมอะไรต่างๆนานามันเป็น
อืมอืมอืม
วัฒนธรรมตะวันตก นะฮะแต่ว่าคนที่เขาจัดงานเนี่ยโดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนคร ขอนแก่นคุณธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์เนี่ยก็บอกว่าก็เราปฏิเสธไม่ได้หรอก
อืม
นะ
อืม
อืม
ถ้าไม่จัดงานเนี่ยก็บรรดาวัยรุ่นหนุ่มสาวลูกหลานของเราเนี่ยอาจจะไป อาจจะไปนัดพบกันอาจจะไป
ไปมั่วสุมอย่างอื่น
เออหรือไปอยู่ตามมุมมืดนะฮะตามโรงแรม
อ๋อ อืมอืมอืม
ครับ
เราจัดเป็นลานตรงนี้เลย
มาแบบนี้ดีกว่า
มาแบบนี้เลยอยู่กลางแจ้งเลยให้เห็นเห็นแล้วมาฟังเพลงกัน
ครับ อืมอืม
นะฮะแล้วก็อยู่ถึงตีสองเลยเห็นไหมฮะนี่เป็นเป็นจุดประสงค์หนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
ที่จัดกันขึ้นมานะฮะ
ครับก็ไม่ใช่เฉพาะคนขอนแก่นคนที่อยู่โดยรอบขอนแก่นก็ก็ไปงานนี้นะฮะ
ใช่ ใช่
อยู่ที่สวนประตูเมืองนะครับ
อืมอืม วาเลนไทน์เนี่ยฮะนอกจากมีการให้ดอกไม้กันแล้วเนี่ยบางคนก็นิยมให้ช็อกโกแลตนะฮะ
ครับ
อืม
วันนี้ที่ปรึกษากรมอนามัยและผู้จัดการศูนย์ประสานงานโครงการพัฒนาระบบและกลไกเพื่อเด็กไทยมีโภชนาการสมวัยของสสสนี่นะฮะก็คือคุณหมอสง่าดามาพงษ์เนี่ย เขามาเตือนนะครับว่าช็อกโกแลตหนึ่งแท่งให้พลังงานถึงสองร้อยหกสิบแคลอรี่เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับประมาณข้าว สามถึงสี่ ทัพพี
อืม
นะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าจะให้ช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์แล้วเนี่ยนะฮะคนที่รับประทานช็อกโกแลตหนึ่งแท่งต้องออกกำลังกายด้วยการเดินเร็วเดินเร็วนะฮะสี่สิบห้านาทีหรือว่ายน้ำสิบห้านาทีถึงจะเผาผลาญพลังงานได้หมดนะครับคุณหมอก็เลยแนะนำว่าเอางี้สิเราก็เปลี่ยนจะไปให้ช็อกโกแลต
อืม
นะเพราะทุกวันนี้เรากินข้าวรับประทานอาหารในแต่ละวันเนี่ยมันก็มีน้ำตาลเยอะอยู่แล้วจะไป
อืม
อ่า
เพิ่มน้ำตาลทำไมนะฮะก็ให้เป็นพวกผลไม้แอปเปิลสตรอเบอรี่อะไรก็ได้
อื
นะ
อ๋อ
ม
ที่มันสีแดงเป็นคล้ายๆกับ รูปหัวใจ
อืมอืม
เออ
นะแอปเปิลก็ได้ทรงมันประมาณนั้น
อืม อืม
ครับ
อืม
สตรอเบอรี่ก็ได้
ใช่
นะฮะ
ใช่ให้เป็นผลไม้ใช่ไหม
คือคน
เออผลไม้ดีกว่า
คนที่เขาให้ช็อกโกแลตกันนี่เขาเขาเชื่อว่ามันมีอะไรนะเอ่อเวลาทานไปแล้วเนี่ยมันจะมีสารเอนโดรฟิน
มันแก้วก็ได้
ทำให้มีความสุขอะไรต่างๆเขาก็เชื่อกันแบบนี้
อืม
อ๋อ
ก็เลยให้กันแต่ว่าของของบ้านเราเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยอย่างที่อุดรธานีเนี่ยตอนนี้เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาหันไป
ทำอะไร
สั่งขนมครก
โอ้ดีฮะดี
ขนมครกแทนพวกช็อกโกแลตอ่ะ
เหรอ
ดีฮะ
เห็นแม่ค้าขายขนมครกที่ที่อุดรเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มี
นี่
มีลูกค้ามาสั่งไว้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเอา
ผม
สั่งให้วันวาเลนไทน์
นี่เลยนี่คือขนมของวันวาเลนไทน์แบบไทยๆเลย
อ่า
เหรอ
ดูก็รู้เลยว่านี่คอนเซปต์เนี่ยมันมันเข้ากว่ามันตรงเป้ากว่าช็อกโกแลตเยอะ
ใช่
เพราะ
ขนมครก
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
นี่ไงเพราะมันมันประกบกันไง
มันเป็นคู่
เหรอ
ประกบกัน
ใช่นี่ไงแล้ว
อ๋อ
เออ
มันก็มีความหวานจากกะทิ
มันต้องอันนึงหงายอันนึงคว่ำ
ใช่ ตรงไหม
เออ
ยิ่งคิดยิ่งตรง
เออ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> เหรอเออเออ
ใช่ไหมนี่แล้วแบบแบบร้อนๆเลยนะแบบร้อนๆต้องประกบกันสิขนมครกต้องประกบกัน
อืมต้องประกบกันด้วยนะ
นะฮะ
อืม
แล้วแล้วท่านผู้ชมคิดดูนะฮะโอ้คู่คู่หนุ่มสาวเนี่ยรักกันเนี่ยนะฮะแล้วก็แบบมามาซื้อขนมครกกระทงหนึ่ง
อืม
แล้วหยิบมาคู่หนึ่งเนี่ยอ่าเธอกินฉันกิน
แบ่งกัน
อืม
เออแบ่งกันต้องกินคู่เดียวกันเลยนะ
เออ
ต้องมีไส้ไหมขนมครกต้องมีไส้ไหม
ก็แล้วแต่อยากจะเพิ่มรสชาติแบบไหนต้นหอมอะไรก็เอาข้าวโพดแล้วก็เอา
ครับ
ถั่วดำ
อืม
ไม่ <laughs> บางคนก็ใส่ไง
แต่ผมชอบขนมครกแบบโบราณอะแบบ
เออ
แบบกะทิล้วน
อ๋อจะนิ่มๆ
อืม
ๆจะ
หน่อย
อืมอืมอืม
นิ่มๆ แต่อย่าลืมต้องกินคู่กันนะ
ครับ ก็ต้องกิน
ต้องกินเป็นคู่
อืม
คู่ดิแหม
ต้องกินเป็นคู่ไง
เออ
คือหยิบมาคู่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายชายกินหมดเลย
ครับ
เออ
กินฝาหนึ่งแล้วให้ฝ่ายหญิงกินฝาหนึ่ง
เออ
แล้วกินกันแบบแบบนี้เรื่อยๆ
อืมอืม
ครับแล้วที่สำคัญมันถูกด้วยไง
นี่เลย ถูกใช่
อืม
หากินยากนะเดี๋ยวนี้
เหรอ
หากินยากมากขนมครกโบราณตะใช่เลยฮะ
ครับ
อ๋อเด็กเขาจะคิดอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
ว่ามันอันหนึ่งหงายอันหนึ่งคว่ำเนี่ย
ก็เนี่ยแม่ค้าร้านนี้บอกว่าเนี่ยมีมีลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาจองไว้แล้วสองร้อยคู่
นี่
โอ้โห
เห็นไหม
สองร้อยคู่
อืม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 
เออ
โอ้โห
เอออย่างนี้เข้าท่ากว่า
ครับ
เออ
ดีกว่า
นี่นะฮะเอาละฮะเราจะลากันไปในวันนี้ด้วยบรรยากาศของงานวันวาเลนไทน์นะฮะซึ่งก็เป็นงานวันวาเลนไทน์ที่ปราจีนบุรีนะฮะที่บ้านผางามรีสอร์ทเขาจัดวิวาห์ผจญภัยปีสิบบ้านผางามรีสอร์ทนะครับด้วยการเชิญชวนนะฮะคู่บ่าวสาวมาร่วมงาน สี่ด่านวิวาผจญภัยนะฮะมีสี่ด่านเลยนะครับมีด่านวิวาเหาะที่เดียวในโลกให้คู่บ่าวสาวบินเคียงคู่กันสูง ยี่สิบห้า เมตรบนสายสลิงเพื่อชมวิวของผืนป่าดงพญาเย็นด่านสองเป็นวิวาเหินฟ้าพาคู่บ่าวสาวเหวี่ยงไปกับชิงช้ายักษ์สูง สิบห้า เมตรด่านสามพาคู่บ่าวสาววิ่งหนีช่อดอกไม้ขนาดยักษ์สู่ประตูเงินประตูทองด่านสี่นะฮะฮันนีมูนผจญภัยเป็นด่านที่คู่บ่าวสาวต้องพากันหลบหนีโจรสลัดที่พยายามจะมาไล่ล่าพลากเราจากกันให้ทั้งคู่จูงมือกันกระโดดหนีลงน้ำจากเรือโจรสลัด
โอ้โห
โอ้
อืม
ก็เป็นนิยามว่า
ครับ
เรารักกันแล้วเนี่ยเราจะต้องแบบคู่กันจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนานานี่จำลองให้
อืม
เออ
อืม
เป็นการ
นี่ฮะนี่
นี่นี่
นี่โดดลงมา
หนีหนีหนีโจรสลัด
นี่โจรสลัด
นี่ฮะเราต้องว่ายว่ายเข้าฝั่งนะฮะให้รอดพ้นจากเงื้อมือโจร
ทั้งชุดนั่นเลยเหรอ
ทั้งชุดเลยฮะ
โอ้โห
นี่ฮะ นี่ โจรมาแล้ว นี่ฮะโอ้โห
โจรสลัดมากระโดด
เออ
หนีขึ้นฝั่งได้ก็จะครองคู่รักกันไปชั่วนิจนิรันดร์
นี่
Happy Ending
อันนี้เป็นการเป็นการวิวาห์ที่มีความเสียวไปในตัวนะ
ใช่เสียเห็นไหมไม่เป็นไร
เออ
นี่นี่นี่
ฮะ นี่นี่เห็นไหม
นี่
ต้องหนีต้องหนีฮะ
อ้าว
โอ้โหโจรมันเล่นสมจริงมาก นี่ประทับใจมิรู้ลืม
ครับ
พอละเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังเจออีกเยอะ วันนี้เก็บไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะฮะคืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ